สวัสดีค่ะ วันนี้ดอกอินทวาที่บ้านบานแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สามดอกนี้นะคะ สี่ดอก บานสี่ดอกแล้วนะคะพี่น้อง สวยมากเลยแล้วก็หอมด้วย อันนี้ไม่ทราบดอกอะไรนะคะ พอดีแฟนซื้อมานะคะ มาปักแจกันหน้าทีวีนะคะ สีเหลืองสวยมากเลยค่ะ ก็หอมด้วยนะคะ หอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีเศรษฐีเรือนในนะคะ เศรษฐีเรือนใน เนี่ยค่ะ เศรษฐีเรือนใน ต้นไม้มงคลนะคะ แล้วก็จะมีต้นอีกต้นหนึ่ง เขาเรียกว่า อะไรนะ จำไม่ได้ ไผ่กวนอิม เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะ ไผ่กวนอิม ไผ่กวนอิมนะคะ แล้วก็มีต้น อันนี้ต้นอะไรเนี่ย ไม่ใช่สาวน้อยปะแป้ง ต้น ดูสิพี่น้องลืมชื่อเลย ภาษาไทย เขาเรียกต้นอะไรคะเนี่ย พี่น้องจำได้ก็เม้นเข้ามาได้นะคะ มันไม่ค่อยได้เรียกนะคะ ก็เลยจำไม่ค่อยได้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นต้นกวักมรกตนะคะพี่น้อง แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าต้น เห็นเพื่อนเขาบอกว่าต้นแหงบก แหงบกคือต้นความสุขนะคะ แล้วก็นี่ต้นปาล์ม ต้นปาล์มนะคะ หรือว่าไม่แน่ใจว่าเป็นปาล์มหรือว่าเป็น อ๋อ น่าจะเป็นต้นปาล์ม ปาล์มเล็กนะคะ อันนี้ต้นดาหลีเดหลีอะไรเนี่ยค่ะ ก็ มีดอกนะคะ ดอกหนึ่ง ต้นนี้นะคะ เมื่อก่อนไม่รู้ว่าชื่ออะไรค่ะ ก็เห็นมันทำมือกวักก็เรียกต้นนางกวัก ต้นนี้นำโชคดีนะคะเนี่ย ถ้าดอกเยอะๆเนี่ย จะมีเงินหรือว่า ทำอะไรก็จะได้เงินเข้ามานะคะ ตัวนี้ ชอบมากเลยค่ะ ตัวนี้ออกแค่ดอกเดียวเอง อันนี้ก็คือต้น Kwak Emerald ต้นเล็กหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นความสุขของเล็กๆน้อยๆนะคะ คนอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ หาที่ปลูกไม่ได้อะค่ะ ก็ปลูก ริมหน้าต่างหน่อยนะคะ เพราะเขาจะได้รับแสงแดดบ้างนะคะ นี่นะคะ ส่วนสองต้นนี้นะคะ ก็ตัวนี้ก็คือ ที่ร้านต้นไม้ให้มานะคะ แล้วต้นนี้ก็คือพี่คนไทยอะพี่อองให้มานะคะ ต้นนี้ ก็แกตัดให้แล้วก็เอามาชำไว้นานเลยนะคะ คือตอนเอามามันต้นมันอ่อนมากเลยค่ะ ก็เลยมาชำไว้ในน้ำใส่ขวดแล้วก็ใส่น้ำเอาไว้แล้วก็แช่เอาไว้ จนออกรากนะคะ ก็เลยพออากาศดีๆก็เลยเอามาปลูกรวมกับต้นนี้ค่ะ นี่นะคะ อยากจะให้ออกดอกเยอะๆนะคะ ชอบตรงต้นอินทวานะคะ ออกดอกดีนะคะ นี่ค่ะต้นอินทวา ดีใจมากเลยค่ะ ออกดอกแล้วสวยด้วยหอมด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชม ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ